ทำอะไรนะ
อืมกิโคด้า
กินโคลาท่ามกลางบรรยากาศ โอ้โหร่มรื่น
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
ไป bye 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 กล้องหน่อยเดี๋ยวโฟก bye bye กล้องหน่อยโอ้โหซื้อของมาเยอะแยะเลย ความสวัสดีครับ สวัสดีครับ ซื้อของเยอะแยะเลยเหรอ โอ้แล้ววันนี้แต่งตัวเป็นอะไรอ่ะ แบทแมนเหรอ โอเค ไปหนุ่นนู้น เร็ว อ่ะ ลงดีๆปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง เอา ปิดประตูแล้ววะ เฮ้ย
เอาไว้เจอกันนานเลย
อ่าก่อนเราจะพักเราก็แวะทานอาหารแล้วช่วงนี้หากินยาก ดูป้ากินดิ อะไรวะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวปอกปอก
โอ้โห
เออไปเจ็บปากปาก
ร้านมันปิดหมดอ่ะเนาะช่วงนี้ เจอร้านบะหมี่ป๊อกป๊อกตรงนู้น เราต้องพึ่งพาเขาแล้วล่ะ เออ กินไหมล่ะเรา
เมื่อกี้มันเป็ด
โอเค โอเค ของเต็มรถไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็อีกนิดเดียวอีกยี่สิบกิโลเราก็จะถึงสถานที่ที่เราจะต้องไปแล้วนะ
เย่ไปกางเต็นท์กัน
อ่า ไปกางเต็นท์อ่าโอเค เดี๋ยว ค่อยเดินทางกันต่อนะ
โฟกไม่ปวดฉี่ใช่ไหม
อ่า เรามาชิมลางก่อนนะ แน่รู้นะทำอะไรอ่ะ ชอบล้อเราไง ห้ามเยี่ยวนะ มาดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะที่นี่หญ้าเขียวชอุ่มมากเลยเนาะ มันอาจจะเป็นเพราะหน้าฝนด้วยมั้ง อ่าเดี๋ยวเราจะลองมา บอกอะไรคร่าวๆก่อนดีกว่า เข้ามาจากด้านนู้นเนาะ ถ้าเกิดมาตรงนี้โซนนี้นะ ปูหญ้าเขียวมาก ตรงนี้โซนนี้จะไม่เสียตังค์เพิ่มนะ จากหัวละสองร้อยนะ แต่ว่าเพื่อไปด้านนู้น อ้าวเล่นแล้วสองคนนี้ ตอนนี้น้ำมันเยอะอยู่
ปาม
เดี๋ยวเพิ่งลงไปนะครับ เดี๋ยวลื่น ให้ดูก่อนเฉยๆ ทีนี้ว่ามาเร็วหน่อยก็เลย นี่มันจะเป็นซุ้ม ซุ้มเปอะเนาะ เป็นเปเรียงตุ๊ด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 ไปแต่ซุ้มเปนี่อาจจะเสียซุ้มเปซุ้มละสามร้อย จากค่าเข้าสองร้อยนะ ก็คือมาถ่ายก่อนเลยเต็นท์เต็มแล้วจะมองไม่รู้เรื่อง ดีดีไหมสวยไหมเด็กๆ ชอบไหม
แต่ว่ากลัวอันนี้มันจะพัง
อู้ไม่พังหรอกลูก เขาสร้างมาให้คนนั่งกัน ปาล์มเดี๋ยวเรามาช่วยกันกางกางเต็นท์กันนะโฟกเราจะช่วยกันเต็นท์นะ โอเค เย่
เย้
เย
ย่า
่
น้ำมาด้วย
อ่ะไป เดี๋ยวขนของก่อน โอ้ ขนมาอ่ะวาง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 ปาล์ม โอเคเก่งมาก ไปต่อไปต่อ ระวังอย่าวิ่งเดี๋ยวลื่น
มามามาไม่หนักเลย
เชื่อไป
ถือ ถือได้ไหมเราอ่ะ เออถือ
เฮ้ยมันเหล็ก
อ่ะ
มันเหล็กจริง
ช่วยแม่ ไม่ได้
มันหนักมันหนักอันนี้เหล็กลูก
ช่วยแม่เร็ว
แซมคาเมล่าลูก
ไม่เป็นไรอย่าไปใกล้มันดิ เขาก็อยู่ของเขาอะลูก
อ่ากลาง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 กันเข้าไป ฟาร์มช่วยด้วย
กลางเถอะมาช่วยกันก่อน
อ่าเอาฟาร์มช่วยด้วยดิ เออโอเคเดี๋ยวมาจะช่วย ไปฟาร์มช่วย อ่าโอเค แตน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 นั่นแล้ว ด้วยความรวดเร็วเราใช้ระยะกางเต็นท์เวลาสิบนาทีเท่านั้นเมื่อกี้เราเกงกางเต็นท์กันนานเอ้ยนานป่ะลูก นานเหรอเอาไม่นานไม่ใช่เหรอ
ถ้าอยากเห็นว่ากางเต็นท์นานไม่นานไปดูที่ช่องผมนะครับ
โอ้ เอาละ นานๆอ่ะว่าไงฟาร์ม โอเค ชอบไหม
จ้า
ชอบนะโอเคเต็นท์นี้ก็เต็นท์เดิมเต็นท์ใหญ่ตามคาเมล่า
แม่ไปเล่นน้ำกัน ไปเล่นน้ำกัน
เต็มมาตรฐานนอนได้ประมาณแปดคนมั้งเอาเข้าจริงๆนอนได้นะแปดคนนี้คือหลวม ได้ได้เดี๋ยวเราจะตรงไปเล่นน้ำกันเนี่ยเดี๋ยวป้าต้องขอจัดระเบียบเขาเรียกอะไรขอทาร์ปเหรอ
สังคมอีก อ่า
อ๋อเอาเรียกหลังคาเหรออันนี้ก็เป็นหลังคาของบ้านคนอื่นเขาเดี๋ยวจะมาพึ่งกันสักหน่อย
อ้าวทำไมไม่ลงตรงนู้นล่ะขนมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยตกลงฟรีเหรอ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นช็อตเด็ดของที่นี่นะที่เราจะต้องเอามา
อ่ะพี่พงไม่เปลี่ยนกางเกงเหรอ
เรามีเรือครับตรงนี้
แล้วโอ้โอเคเดี๋ยวจะไปเล่นด้วยนะครับ
ไม่เปลี่ยนกางเกงเหรอ
อันนี้คือยึดมาหรืออะไร
ยึดมาครับขโมยมาเมื่อกี้เขาตั้งอยู่นู่นไม่รู้
มีกี่อันกี่อัน
มีอันเดียว
อ๋อใช่ไหม
ยึดมาเลยยึดเป็นของเราเลย
ยึดไปก่อนนะอย่าให้ใครเล่น
วันนี้วันนี้เรามีการเต็นท์ที่ตรงนี้มีสองสอง
วันนี้มันเป็นวันไม่วันหยุดนะเนี่ยมันมาเลยจะจะฟินเพราะวันนี้แหละโอเคเดี๋ยวตามไปไป
วันวันศุกร์ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ไปดูก่อน
อาบีเรามาเล่นด้วย
เองไปสืบก่อนน้ำลึกเปล่า
ได้ได้ได้
โอเค เดี๋ยวเขาจะโต๊ะจัดอะไรก่อนนะเพราะอยู่น้ำมากแล้ว ยังไม่ได้กินน้ำตั้งแต่เช้าแล้ว
แล้วเปลี่ยนเสื้อบ้างไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้หรือจะเปลี่ยนเหรอ
พวกเห็นเขาเป็นใคร
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้กันเดี๋ยวเขาวิ่งมา
อ่ะวิ่งมา
เอาเต็นท์เหมือนพี่โกเลยด้วย
เออค้ากลางมาหา อ่ะฟาร์มไปดูดูอะไรครับพี่โฟบอกไปดู
เดี๋ยวแม่จับข้าวพ่อป้อนมาก่อน
ฮะ
โอ้ย
อาปากรอเลยวันนี้ปกติไม่เคยไม่ค่อยจะกินอ่ะ
อ้าปากเลยเหรอ ยังไม่ขี้เลยนะจ้าตั้งแต่เมื่อวาน
เหรอ
เต็มตัวเถอะ ไฟอย่าไปใกล้ไฟนะไฟมันอะ
ฟาร์ม ฟาร์มโอ้ยกินข้าวกันอยู่นี่เคี้ยวให้หมด เราจะวิ่งแข่งกันไปเต็นท์
โอเค
เดี๋ยวพอดี อ่า
หนึ่ง
ใครไปถึงเต็นท์ก่อนคนนั้นชนะ ไป <laughs> เราปาไปไหนละอ้าวทำไมเบรกอ่ะ
นั่งนอน
เอางอนทำไมอ่ะ <laughs> อ๋อวิ่งไม่ทันเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ วิ่งไม่ทันงอนตั้งงั้นน่ะตายแล้ว
แม่ไหนเขาถ่ายคลิปบ้างดิ
ทำไมต้องให้เออเอาเอาไปถ่ายน้องนี่เอา ไปถามน้องเป็นอะไร
เป็นอะไรไม่ได้ได้ดูได้เอ๊ะ แมว เอาไม่อาตี ตีเอาตีนี้ไปไหน ตี ตี ตีนี้นะ
อ่าพอพอพอกินข้าวอยู่เดี๋ยวสำลักโอ้งอนด้วยอ๋อต้องให้พี่โฟกช่วยใช่ป่ะ
ตี
ต้องให้พี่โฟกช่วยถึงจะหายงอนโอ้ย
อืม
นะห้องน้ำไหม ห้องน้ำ
ถอดรองเท้า
ไปดูกัน
ถอดรองเท้าก่อนแล้วเปลี่ยนรองเท้า
อ่าเขามีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะเพื่อความสะอาดนะจ๊ะ เด็กๆอ้าวไปงู้นเลยเหรอ
ไม่ใส่รองเท้าแล้ว
หลายห้องเลยเนี่ย
เน็กเน็กใส่รองเท้า
โฟก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้คนไม่เยอะ
มันยังไม่มีไหนห้องน้ำเลย
นี่ห้องอาบน้ำรวมแล้วเป็นห้องน้ำเด็กด้วย
ไม่มีห้องน้ำอะไร
Women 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 ก็คือผู้หญิงจ้ะ นี่ห้องน้ำผู้หญิงเลยโดยเฉพาะ สวยไหมห้องน้ำสวยไหมครับ
สวย
โอ้โหดูอ่างนั้นน่ะ
แม่เข้าน้ำก่อน
โอ้ยอ๋อฟันจะล้างมือเหรอ
เอ๊ะ
โอ้แล้วก็ไม่บอก
เอาด้วย
อ่า ห้องน้ำสวยไหมพาม
สวย
โอ้โหเอื้อมถึงแล้วเราเนี่ยโอ้ยดูดูดูปลายเท้า <laughs> เอื้อมสุดๆเลยอ่ะล้างดี
หนูปิดงานหนูหนูตัวเล็ก
ๆหนูตัวอะไรนะหนูตัวเล็กเหรอ
เอ๊ะ
โอเค อ่าป๊าปิดให้
เฮ้ย
ไหน
ข้างนอกนี่ป้าเรา
โอ้
เรามีอะไรคิดออกเราเราหนีแม่กันไหม
บ้าหนีแม่ทำไม
หนีแม่ ไม่ไปเราเขาไปก่อนนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรอกับป๊าด้วยพี่วันนี้อากาศสดใสมากเลยครับคิดว่าฝนจะตกไหมครับพี่
ไม่ตกครับ
โอเคครับ เดี๋ยวฟังฟังเสียงนะครับ เงียบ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  แหมฝนลมเม็ดแล้วแล้วฟ้าแต่ละด้านนี่มาแบบโอ้โห it's a bag it's a bag แต่ คุณนี้เขาก็ยังยืนยันยืนยันว่า
เอาอยู่
เอาอยู่
ตั้งลำอยู่
<laughs> ไม่ตกสิเอาอยู่ของผมอะของคุณน่ะอยู่ของผมเนี่ยไม่อยู่เอาเนี่ย เอ้ย ที่เปื่อย ที่เปื่อยทำอะไร
หาแป้งหาแป้งอยู่ตรงนั้น
อ่ะ เออเออเออเดี๋ยวออกมาแล้วก็รับประทานอาหารมื้อกลางวันเรากันนะ เออแล้วค่อยเล่นน้ำต่อสวัสดีครับเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับ
เลิกแล้ว
เดี๋ยวก็เดี๋ยวว่าจะเล่นอีกตอนเย็น
อ๋อนี่นี่กี่โมงเราไม่รู้ไปบ่ายนะ
นี่กี่โมงวะ
อาหารแล้วก็นี่ ครอบครัวแม่ครัวมากันเยอะแยะไปหมด แต่ไม่ขาดอะไรนะอ๋ออ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวก็ต้องเออเออขาดจะบอกว่าขาดกุ้ง ไม่งั้นเจ้าภาพมีกุ้งไหมวันนี้
กุ้ง มีครับสองโลครับ
อ๋อมีแล้วครับกิโลอะ
สองโลครับขายตัวขายตัวละสิบห้าบาท
ขอบคุณครับผม
แกใส่นี่นะไอ้น้ำพริกกันนะ
อ่ะเอาใส่ไปเลย
เออแกะถุงถุงนึงก่อนก็ได้
ทำอะไรนะ
อืมกิโกด้า
กินโคลาท่ามกลางบรรยากาศโอ้โหร่มรื่นชอบไหมที่นี่ ชอบสวยงามมากเลย เตี๋ยวเรือเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ว่าไงครับ
หมดยังของ
เส้นเล็กเส้นใหญ่ครับทุกอากาศ
โอเคโอเคเป็นไงเรือ
เราก็เลยตรงนี้จะมีเป็นเรือยาง เมื่อกี้เขามาสูบลมให้
อ๋อ เขาสืบมั้ง โอเคเดี๋ยวป้าลงไปด้วยฟ้ามาเอ้ย หุย กำลังดีเลยโกชอบแต่ว่าป้ากับแม่น่าจะไม่ถึง
มันลึกเปล่านาน
ก็ก็ลึกนิดนึง แต่ก็ได้อ่ะไปเอาห่วงยางมาเล่นได้ เฮ้ยแต่เย็นมาตรงนี้ เอ่อน้ำตรงนี้ขอบอกนะครับระดับระดับคอเลยเล่นน่าจะมันอยู่แต่ถ้าเด็กมีชูชีพมาก็ก็ได้อยู่นะ อ่ะแม่ บายบายกล้องหน่อย
ไปไปตามพี่ฟุกเลย
ลงไหมลงไหมแม่
พี่ฟุกขอขอไปตามพี่ฟุกเลยได้ไหม
ได้ตามก่อนก่อนครับ
กอดแน่นๆนะฟาร์ม
ข้างล่างเป็นปูนด้วยโก
ใช่ข้างล่างเป็นปูน
ข้างล่างเป็นปูนดีจังแต่แต่มันก็จะมีเลนนิดๆนะ โอ
อุ้ยมั้น
อะตือดือดือตือดือดือดือตือดือดือแจ็ค
อาวีน่าจะยืนแล้วแหละ
แจ็ค
เอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเอานี่ไป
ดูรถสิ
ด้วย
รถกำลัง
เดี๋ยวหามาให้ใหม่
ท่องเที่ยวอยู่ด้านบน รถบายบายรถ
ว่า
เอ้ยอันนี้เหมือนแจ็คเลยอ่ะ
แจ็คอะไรแจ็คโรส
ดอ แจ็คดอสันไง
ดอสันดอสัน
อ๋อดอสันเหรอโอเคโอ
เออกล้าดีก้ล้ามากเลย
เออกล้า
ฟาร์มไม่กลัวเลยเนาะกลัวไหม ไม่กลัวเลยโอ้โหใส่หน้าด้วย
หนู
มาถึงท่าแล้วครับ
เออ
ถึงท่าแล้วครับ
เฮ้ยจริงๆ
โอ้เก่งมากโอ้หน้านิ่งมากเลยอ่ะโอ้
ถึงท่าแล้วครับ
เอาลง
มาแค่ไหน
หมดรอบหมดรอบแล้วเดี๋ยวค่อยไปใหม่
จะขึ้นไหมเนี่ย
ไป bye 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 กล้องหน่อยเดี๋ยวโฟก bye bye กล้องหน่อย
เก่งเลยอ่ะ พอพอต้องขยับตรงกลางนิดนึงขยับขยับ
โฟกนั่งกลางๆไม่ต้องกลัว มีชูชีพจะกลัวทำไมวะเมื่อกี้ว่ายน้ำมายังไม่กลัวเลยเขาคิดอะไรของเขา ว่ายน้ำมาไม่กลัวพอนั่งเรือกลัวเลย
ไม่รู้ไม่ ต่อเอาเฉยนั่งตรงกลางหน่อยขยับไปเอาขยับตัวหน่อยขยับตัวหน่อย
ไปอีกเหรอ
ต้องขยับตูดจะได้
พี่พีเอาตัวนี้ไปหน่อย
เดี๋ยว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 ป้ามารับ มาหาป้าฟาร์มตรงตัวได้แล้วป้าจำได้เดี๋ยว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 เราเพิ่งไปนะ มาคนเก่งของป้า เข้ามาเลยเอาตู้ปู้ไปเออไม่ต้องตีขาก็ได้ลอยเฉยลอยเฉย กลัวเปล่าไม่กลัวฟาร์มเก่งอยู่แล้วหนูมองกล้องมองกล้องมองพี่โฟกเออเออไม่ต้องตีขาก็ได้ลูกเออทรงตัวให้ได้ทรงตัวให้ได้ เออความทรงตัวเป็นแล้วใช่ไหม
จะลงว่า ลงลงดีๆนะ
ความทรงตัวเป็นแล้ว
ลงเลยลงเลย
ลงไปเลยลงไปเลย เดี๋ยวอีกหน่อยก็กระโดดลงไปเลยเออ
เออแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
แต่พายไม่ยากพายง่ายมากไม่ยากอุ้ยแล้ว
ถ่ายไม่ยากเหรอถ่ายง่าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชอบไหมที่นี่
เดี๋ยวไว้ตามไปนะ
ฮะ
ไกลไกลพี่จะลองปะพี่จะลองพายไกล
ชอบไหมที่นี่
ฟ้าปล่อยฟ้าลงนั่นเองร้อย
นี่ก็
อ่ะฟาร์มลอง
ใจชู
อ่ะป้าปล่อยแล้วนะไปฟาร์มอยู่ได้โอเค
อ่ะแม่ ไม่จับมือหน่อย
ฮะ
แม่ที่ผมไปดูแล้วจะตกน้ำไหม
ตกน้ำป้าจับมือหนูแม่ ตก แม่ลงไม่ได้แม่จมแน่แม่
เออ
ไม่จมหรอกเหย่งได้นี่ถ้าเหย่งนิ้วโป้งได้อย่างนี้
เคยพายที่นึง
ว่าเธอโชว์หนูเท่าไหร่
พายกับม้า
ได
นี่เลย
้
ตอนตกแล้วอ่ะ
อกเธอด้วยนะหนูยัง
อันนี้
พ่อตกแล้ว
ไม่ต้อง
ไม่ตกหรอก
ไม่ไม่ต้องหนูห่วงแม่
อืม
แม่
เดี๋ยวหลังแม่ค่อยซื้อชูชีพ
ไม่เป็นไรไอ้ฟูมันกันน้ำอยู่แล้วแต่ว่าถ้าแม่เขา
เย็นเย็น
เย็นเย็นชอบไหมพวกเราชอบไหม
จ้าจ้า
ชอบชอบเออ
จับเดี๋ยวพี่ร่วงพี่หินพี่
เราต้องเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆลูก <laughs> เป็นไง
ชิวมากพาบอกชิวมาก
ชิลมากเลยอ่ะ
ชอบเลยพาไปนู่น
บ๊ายบายดิฟาร์ม ดังๆ <laughs>
ก๋วยเตี๋ยวมาครับเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่ครับ
เออ เออเส้นใหญ่ครับผมบอกแล้วผมเส้นใหญ่ <laughs>
โอเคโอเค
ตึงตึงตึงเรื่องเรื่องเยอะใหญ่ ได้ได้ได้เยอะ
เฮ้ยป๊าป๊าจอดก่อนนะ
จะเป็นศาลานะตุ้มตุ้มตุ้มเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับได้แบบ
ป๊าป๊าจอดก่อน
ครับว่าไงครับ
อาจี
โอ้โห พี่โตงว่ะ พี่โตงจริงๆ อ่ะชอบ
ลง
มันไหม เฮ้ย
ปาลง
มาเดี๋ยวป้าช่วยป้าช่วย อ้าววันนี้เป็นยังไงที่บ้านไร่เคียงธารสนุกไหมครับผม สนุกมากเลยตอนนี้ก็
เฮ้ยเมื่อวานเห็นได้ข่าวว่าโชว์ตีลังกาเหรอ
<laughs> ตีลังกาตรงนี้เลยเหรอเออโอเคงั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเกิด เรามีแรง <laughs> เราจะไปกางเต็นท์กันใหม่นะเออถ้าป้าไม่แก่ก่อนนะโอเคบ๊ายบายปิ๊บเออปิ๊บ